ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอัพซีโน Channel เหมือนเดิมวันนี้ก็จะมา โปรโมท เว็บทำ banner นะครับผมนี่เลยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ description แล้วก็การีน่าของเขานะฮะ ก็คืออันนี้ นี่ฮะ นี่เลย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วก็เฟซเขา แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่อันนี้ไปก็เข้าไม่ได้แต่เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้ description เลยนะครับ ก็เป็นเว็บทำ banner ก็ฟรีแล้วนะแค่100 ทูเองก็ช่วยกันอุดหนุนนิดนึง ทำ banner YouTube ครับ สวยครับ สวยแน่นอน แค่100ทูเนี่ย สกรีนเขาก็ใส่ให้ Facebook ของคุณคุณใส่มาด้วยตอนที่คุณซื้อบัตรทูมันนี่คุณก็ใส่มาแค่100ทูเอง ช่วยเติมช่วยสักนิดนึงฮะ โอเคนะฮะก็ มีเพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับก็อย่าลืมมาครับ มาสั่งเขาซื้อกันเยอะๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณครับ